ครับผม
คืออะไรที่จะไปเก็บย้อนหลังอะไรใครอ่ะอันนี้ผมไม่ว่าแต่ผมขอเป็นโนโตไว้แก๊งหนึ่ง
อืม
เพราะว่าโนโตเนี่ยตอนที่เราตีวันที่โอเวอร์ขอเราพักอ่ะ
ครับ
ผมไปคุยเรื่องกาเซียมา
ครับผม
ผมก็พูดว่ากระสุนเราหมดพูดตรงว่ากระสุนเราหมดแล้ว
ครับครับ
แต่โนโตโตโตช่วยซันเฟอร์เรามาสองร้อย
อ่ายอมขายให้เหรอ
เขาให้ครับไม่ยอม
โอ้ให้เลยเหรอ
พี่บุญเหลืองเป็นม้าหนูเหรอ
ไม่นี่ม้าหนูคนนี้นี่นี่คนนี้
ไหนม้าหนู
อะไรวะ
อ้วนคนนี้
เต้าอ้วนคนไหนเต้าอ้วน
ไข่เต้าอ้วนไอ้หนูเดี๋ยวถีบขาเสียเลย
เต้าอ้วนสวัสดีค่ะเต้าอ้วน
เฮ้ยเขาชื่อเต้าอ้วนเว้ย
เป็นม้าหนูเหรอ
ใครวะเนี่ย
อ๋อลูกผมเนี่ย
คือใครอ่ะไปรับมาเลี้ยงเหรอ
ใช่ไปรับมาเลี้ยง
กูพ่อเนี่ยถีบหน้าเลยสัตว์
แล้วเป็นน้อง
มีสองสามทีได้ที่สองคนอื่นนี่พร
อยากดูราคาทุกคนเอามา
มังได้ไอ้มังได้ยัง
เรื่อยครับ
กูหาย
เหลือประกอบพี่
เฮ้ยสัตว์บางหน้ามึงเหี้ยเหมือนเดิมมันนี่หว่าเพื่อน
ขัดเล่
ครับเพื่อน
ชัดครับชัดครับ
ขึ้
นให้มันจบๆไปไอ้จอนไอ้พร
เกียร์
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไอ้สัตว์ไม่มีมึง
เป็นลุง
กูอยากลำ
พีเตอร์อ่ะ
ผมรู้แล้วไอ้เฮียเสียงพี่เกียร์เหมือนใครสัตว์ปรับไมค์เสียงเนี่ย
เออผมยังเหลือมีดอยู่พี่
เหมือนใครวะน้อง
เหมือนเสียก๊อต
หายเหรอ
ใช่ครับ
เสียก้อนไหน
ไปแล้วนะ
เสียก๊อตไอดีอาร์
โอเคครับลูกเจอ
พี่ทำให้คนอื่นไปเลย
ไปแล้วนะเต้าอ้วน
เออโอเครอ
ไข่เต้าอ้วนวะ
ถูกไหมพี่เฉินผมหลอกกว่าใช่ไหม
อะไรวะ
ไอชมไอชมสนามหายยังเหลือมีดใช่ปะ
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีน้องเลยหลอกไว้ผมทรงเฮียเนี่ย
พี่เฉินพี่เฉินสอนเลย
เกาหลีไง
ตอนแรกเฮียกว่านี้
หนึ่งศูนย์หกสาม
ตอนแรกโหหนักจัดเลย
ไอ้หลอนะ
เออใครใครที่ยังไม่จ่ายเงินสองแสนนะจ่ายแล้วนะ
ตอนแรกเป็นหกแรกอ่ะ
ครับ
กำลังหาอยู่แล้วเราไปด้วยเรา
โอเคได้
ไอ้หลงเอาไปใช้คนละใบ
เออไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาตามนั้นเลยก็เลยบอกแล้วเอาไปใช้กันเองเลย
ให้พี่แสนนึงก็ได้
ทำมาแล้วทำมาแล้ว
หักจากยอดเก่าอ่ะที่มาแสนนึงจำได้ปะ
อ๋อได้ครับ
พี่เฉิน
ไอ้บินแต่กูไม้หายนะเพื่อน
ประชุมเลยก็ได้นะรวมประชุมเลยก็ได้
ก็นัดไว้สองทุ่มไงนัดไว้สองทุ่มนัดไว้สองทุ่มเพราะว่าอยากอยากให้ครบครบมันก็ไม่ครบนี่
ก็ไม่ครบ
มันก็ต้องมานั่งพูดสองรอบ
หนึ่งปีด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยเออเฟสเริ่มกลางเดือนปะใช่ไหม
ครับเรามีเวลาสองอาทิตย์
น้องโนเฟสเริ่มตอนไหนลูก
เดือนนี้แหละเดือนนี้แหละ
เดือนครับสิบห้า
โอเคกลางเดือนสิบห้า
ผมไปเอาบัตรชั่วโมงไปให้พี่ก๊อต
ผมนะครับ
แล้วนะขอมาครับว่าถ้าเจอ เอ็ม ซี ขอให้ลงรถให้เล่นกับ เอ็ม ซี เลย
คือไงนะ
เอามาใบหนึ่งเอามาใบหนึ่ง
ถ้าถ้าเราเจอ เอ็ม ซี อะครับพี่
อ๋อไม่มีปัญหาครับ
ลงเดินเล่นเลย
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาครับ
ได้เลยเดี๋ยวมาต้องไปชมเกมแล้วแหละ
พี่เฉินโทนี่ขอบ้านเจียวหน่อย
เออได้กี่ใบ
ใบเดียวใบเดียวเก้าศูนย์เจ็ด
มันเดียวไอ้เหี้ยเดินเล่นกูบอกให้มัน
พี่เฉินงั้นผมขอไปตรวจฟืนมาหนึ่งนะพี่
เออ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 สองทุ่มสองทุ่มนับไปแล้วสองทุ่ม
เออทำอย่างห้ามพี่อ่ะกูปู๊ดเลยกูปู๊ด
ขโมยไปเลยลูก
แล้วก็ตอนเนี้ย
ครับผมว่าไปบิน
ตอนเนี้ยผมแดงผมแดงเราเยอะครับ ผมอยากให้เราโฟกัสจบปูนหน่อย
อ่าอ่าได้ได้ได้
เพราะว่าพูดตรงๆว่าให้พูดตรงๆอ่ะงานดำเราคุมไว้ถ้าเกิดเราทำอ่ะ
อืมอืมได้ครับก็เดี๋ยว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 ตอนประชุมคุยทีเดียวเลยครับเดี๋ยว
ผมแดงเรามีตั้งเจ็ดคันนะ
เดี๋ยวเราเรามาสรุปกันทีเดียวเลยง่ายๆเออแล้วก็สภาสรุปเขาเอ่อโควต้าที่ว่าจะฟื้นฟูของเราโอเวอร์นี่คือเขาเริ่มขายให้เราเมื่อไหร่อ่ะคือเริ่มขายแล้วไหมคือเราไปซื้อได้เลยถูกไหมกล่องละหมื่นใช่ไหมที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรก
ใช่ใช่
โอเค
แต่เราแต่สองชิ้นแรกอะพี่ต้องทำแบบที่ผมบอกครับเราจะไม่เปลือง
ได้ครับได้ได้
สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทำแบบนั้นเพราะว่ากล่องดำเนี่ยมันมีซันเฟอร์คือและซันเฟอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการไอ้ที่เอาก่อนดิ
เห็นด้วยครับเห็นด้วยเห็นด้วยครับเห็นด้วย
คือผมจะบอกก่อนว่า
สวัสดีน้อง
ผมจะบอกพี่เรื่องนึง
อ่า
เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้บอกพี่ตอนที่จีอยู่
ครับผม
คืออะไรที่จะไปเก็บย้อนหลังอะไรใครอ่ะอันนี้ผมไม่ว่าแต่ผมขอเป็นโนโตไว้แก๊งหนึ่ง
อืม
เพราะว่าโนโตเนี่ยตอนที่เราตีวันที่โอเวอร์ขอเราพักอ่ะ
ครับ
ผมไปคุยเรื่องกระเสียมา
ครับผม
ผมก็พูดว่ากระสุนเราหมดพูดตรงว่ากระสุนเราหมดแล้ว
ครับครับ
แต่โนโตโนโตช่วยซันเฟอร์เรามาสองร้อย
อ่ายอมขายให้เหรอ
เขาให้ครับไม่ยอม
โอ้ให้เลยเหรอ
จริงเรื่องเรื่องการร้านอ่ะมันไม่มีแก๊งไหนเลยเว้ยมันมีแต่พวกชื่อขึ้นนี่แหละ
อืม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 ได้ก็ไม่มีปัญหา
เขาเขาช่วยเรื่องซันเฟอร์แล้วก็เขามีข้อตกลงที่พี่หลงอ๋อเมื่อวานพี่หลงได้ บี เอ็ม นะพี่เฉินแต่ว่า
อ้าวอ้าวอ้าวเห็นไอ้โทนี่บอกว่า
ขายต่อ
โนโตได้ไม่ใช่เหรอ
ให้ให้ให้นั่นแหละครับขายต่อให้เสียก๊อตเพราะว่าเสียก๊อตจ้างเราสองล้านของเตียวุฒิหนึ่งร้อย
โอ้โอเคอยู่นะโอเคอยู่โอเคอยู่
บอกว่าอยากอยากให้ปล่อยโนโตไปแก๊งหนึ่งครับเพราะว่า
โอเคอยู่โอเค
เขาเขาไม่เคยคิดรักกับเราพี่แก๊งเนี้ยเอาตรง
อืมอืมก็ดีก็ดีครับก็ดี
โอเค
ก็ตามนั้นแล้วโอเคด้วยกับกับราคาที่แบบว่าเขาเขาไอ้เนี่ยจ้างเราอะโอเคอยู่
เขาจ้างเขาจ้างมาคือเงินสองล้านกล่องเตรียมวุฒิร้อยใบเบยี่ห้า
โอ้โหคุ้มเลยนะได้อยู่นะราคา
ตีตีเป็นเงินก็เกือบห้าล้านนะสี่ห้าล้านนะ
เออเพราะนี่ถือว่าเขาให้เราเยอะอยู่นะ
เออเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเฮ้ยโทษพี่โทษครับเล่นเก่ง
แต่ถ้าเกิดมองในมุมนึงแบบมองในมุมเหี้ยๆหน่อยก็คือเขายืมยืมมือเราเข้าโอเวอร์แค่นั้น
อืม
เออ
แต่เสียเขาใจใจกับเราแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วไง
อืม
ไม่แต่เขาก็แค้นโอเวอร์ด้วยส่วนหนึ่งแหละ
แต่ผมไม่ได้มองมุมนั้นเขาไม่ได้เขาไม่มีอะไรต้องแค้นเพื่อนโนโตะเขาได้โอเวอร์ตลอดมีลืมตอนเขาตีกันอะ
ได้ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่านานแล้ว
ได้ได้ตลอดครับพี่
ได้ปะได้ใช่
บวกได้ใบด้วยตอนนั้นอะ
อ๋อเออหมูแดงไงกูจำได้แดงเป็นแกงพะแนง
โนโตไม่เสียเลยนี่ตอนเจอ
ใช่แล้วก็เรื่องงัดร้านมีแก๊งหนึ่งที่ยังไม่คุยครับเพราะว่าทุกเรื่องที่ไปคุยมาเกียร์เป็นคนคุย
เอ้ยเออแล้วบัตรบัตรแก๊งหน้าตามันเป็นยังไงวะพี่ยังไม่มีบัตรแก๊งแน่เลยวะ
สีทองสีทองครับ
อ๋อสีทองแก๊งการ์ดเอามีแล้ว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 
ก็คือมันเหลือแก๊งหนึ่งที่ที่เกียร์ไม่เกียร์ไม่ยอมไปคุยก็คือ บี ซี ครับพี่พี่ต้องเป็นคนคุย
พี่ก็ไปคุยเองดิ
เออเดี๋ยวไป
งานร้าน
กูนั่งในรถด้วยบอกให้
แล้วก็คาเมลอนคาเมลอนอ่า คาเมรอนปล้นบุญเรือง ปล้นปล้น เอ ดี สองอันโทรศัพท์เครื่องนึง
อ่า
ผมก็เลยผมก็เลยไปคิดเงินมาให้
แล้วทำไมคาเมรอนปล้นในเรืองวะ
เอาสามสอง
ไอเรืองปลอมตัวครับแล้วติดคุกสลบใช่ป่ะเรือง
ใช่ผมอยู่ผมสลบแล้วอยู่ดีมันก็มาปล้นเลย น้องไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าสภาพแก๊งเขาไม่ดีผมก็เลยช่วย
แล้วมึงเห็นได้ไงว่าเขาปล้น
เอ้าก็คือมันมันอ่ะมันคิดว่ามันอ่ะเออติดคุกอยู่คนเดียวแต่ที่จริงอ่ะมันโดนเจลทางซ้าย
อ่า
ก็คือมันมีมันอยู่คนเดียวอ่ะที่มันติดคุกมาแล้วผมก็โดนปล้นแล้วมันก็เลยยอมรับเลย
อ๋อมันยอมรับเองเลย
ใช่มันยอมรับเองเลย
จบไปแล้วครับทีนี้ก็จะเหลือคนที่ติดแก๊งที่ติดแก๊งเราก็จะมี ยาจกเหล็กหนึ่งหมื่นเกเทอร์เหล็กสามหมื่นครับแล้วก็คนชื่อก๊อตจิที่เคยอยู่ตีฮิ้วปะ ติดเงินเราสองล้านสอง
อืมอืมอืม
เพราะว่าตอนที่เขาตอนที่เราตีโอเวอร์อยู่เขาไปช่วยต่ออุ้มไอ้ตอสออกมาให้หมอใช่ป่ะ
อุ้มเลยเออดิ
อ๋อถ้างั้นสมควรโดนถ้างั้นสมควรโดนละ
ที่ที่ที่ผมบอกว่าเหลือประมาณหนึ่งนาทีอ่ะ
เออเออถ้างั้นสมควรโดนไอ้ที่เคสที่เกี่ยวว่าเอาศพเข้าไปแล้วที่มึงต้องตีหมอใช่ไหมเออถ้าสมควรโดนละ
เสียหมอด้วยไงแล้วก็ไหลโดนจับด้วยแล้วก็เหลือหนึ่งนาทีด้วยไม้พูด้วย
สัตว์พลเมืองดี
สอง
ดีผิดเวลาไปหน่อยแค่นั้น
อืมดีไม่ถูกเวลาเลยนะไอ้สัตว์
จริงผมผมมองว่าน้อยนะสองล้านอ่ะสำหรับสิ่งที่แบบ เสียทั้งเวลาเสียทั้งไม้พูก็ไม่หาย
ใช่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 
ค่าปรับหมอกู
ก็แล้วเขาเขาจะช่วยเขาต้องรับผิดชอบอ่ะ เพราะเราแลกกันไปขนาดนี้
ยังไม่ได้ไปเอาอาวุธที่สอนอไหม
เอ้ยมีมีของพี่ พี่ยังไม่ได้เอาพี่ยังไม่ได้เอา
อย่าลืมอย่าลืมไปเอา
ไม่ได้แล้ว
พี่มีไว้เบสอันหนึ่งยังไม่ไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอา
เพราะว่าตอนนั้นตำรวจเขาทักผมมา
เออเออ
อันนี้ซื้อได้เลยเหรอพี่บิน
คิดว่าน่าจะซื้อได้เพราะว่าพี่
มีข้าว เอาไปก่อนไหม
พี่กับนัดกับน้าไว้วันที่สอง
หนึ่งศูนย์สามเก้าพี่
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีก่อนเราก็ไปซื้อได้นะบอก
ครับ
ซื้ออะไรมาถึงซื้ออะไร
ซื้อกล่อง
เอาเลย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ประชุมแก๊งก่อนครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปเดี๋ยวสรุปกันทีเดียว
ตัดแม่โคตร
เดี๋ยวรอรอมาครบเพราะพี่นัดไปแล้วสองทุ่มอ่ะ
แล้วก็ผมบอกก่อนว่า ก่อนจะถึงเฟสอ่ะผมไม่ผมไม่ผมไม่ขึ้นปืนให้นะเพราะมันยังไม่จำเป็นเพราะเรามีเจ็ดกระบอกแล้วตอนนี้
อ่าไม่ไม่ต้องขึ้นครับไม่ต้องขึ้นไม่ต้อง
ทรัพยากรเรื่องกระสุนเราไม่ได้มีเยอะขนาดที่จะแบ่งให้คนแบบสิบกระบอก
ก็คือเราคุยกันไปแล้วนี่วันนั้นอ่ะว่าสรุปคือไม่ไม่ขึ้นเลยปืนอ่ะไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นให้
ไม่ไม่ขึ้นเลยครับไม่ขึ้นเลย
ถ้าอยากทำก็ทำกันเองใช่ไหม
ใช่ไม่คือทำมาช่วยสกูได้แต่หมายว่ายังยังไม่อยากให้ทำตอนนี้อยากให้ขึ้น
มันมันเยอะเกิน
ช่วยเพื่อน
เยอะเกินเยอะเกิน
ขึ้นอาวุธ tier สองก่อน
เยอะเกินเยอะเกิน
เพราะว่าเอาพูดตรงๆอ่ะในมุมในมุมกูอ่ะในมุมกูที่เตี่ยวโอเวอร์คือกูมีของเยอะใช่ไหมแต่สุดท้ายกูมีของเยอะคนเดียวก็แล้วยังไงกูคนเดียวก็ไม่สามารถชนะพวกมันทั้งหมดได้ มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีกับทุกคนเว้ย
กูทำอะไรปืนนี่เหลือใครบ้าง
กูมึงพี่เฉินอาแลบโทนี่พี่หลง
เหลือเหลือเลยเยอะ
ไอ้ติ๊บ
เยอะครับเยอะเยอะพอแล้วมันเพราะ fight จริง fight phase รอบนี้ใจหนึ่งจะให้เล่นแค่สี่
มีเหรอ
เล่นแค่สี่พอแล้วครับไม่ไม่ต้องเล่นเยอะ
ไม่มีแต่อยากมีชื่อแต่อยากมีชื่อเฉยอยากให้อยาก
ไอ้สัส
แล้วก็เรื่องไอ้แจ็คครับ
อ่ะว่าไป อ๋อขึ้นสล็อตแจ็คใช่ไหม
ผมตีเหรียญไว้ให้แจ็คแล้วแจ็คยืมตังค์คนผมไปสองล้านตีเหรียญ
อืม
เยอะเชียร์
แต่ว่าผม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 ให้น้องทำงานคืนได้ผมไม่รีบผมตีเหรียญได้เรียบร้อยแล้ว
อืม
เพราะว่าน้องบอกว่าคุยกับพี่แล้ว
อืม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  ก็เดี๋ยว
ขึ้นก็ขึ้นได้เลย
ก็เดี๋ยววันนี้ประชุมแก๊งทีเดียวแล้วเดี๋ยวสรุปทั้งหมดทีเดียวเลยโอเคไหมรอมากันครบๆก็เดี๋ยวคุยทีเดียว
สิบนาทีถ้าเข้าสู่การประชุม
สรุปว่าใครไม่โอเค
ใช่เดี๋ยวประชุมมาทีเดียว
กูละหนึ่งถ้าไม่มา
ผมผมผมไม่โอเคกับแจ็คครับ ผมไม่โอเคกับแจ็ค
ก็มาดิไอ้สัตว์ก่อนเข้ามามึงกับกูก่อนเลยไอ้สัตว์มาดิแม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาดิไอ้สัตว์พูดดังๆดิมาดิ
พี่ดูดิพี่ดูดิเนี่ยดูดิดูดิดูดิ
ถือว่าถือว่าเหี้ยเรื่องขอไว้สัตว์ไม่งั้นมึงหลับ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าแจ็คเข้ามารอบเนี้ยต้องหาตูดใหม่นะ
ใช่ครับ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็ต้องโดนใหม่แล้ว
โอ้โหไอสัตว์แล้วแม่ง advance ด้วยไอ้สัตว์เวอร์ชันหลัง
ไม่ติดไม่ติด
พี่เฉินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดฉากให้เดี๋ยวผมจัดฉากให้
ขอใส่ตูดด้วยนะ
เออเออโอเคโอเค
เดี๋ยวผมจัดฉากให้
ก็เป็นเป็นในหลอไม่โอเคกับไอ้แจ็คใช่ไหมล่ะก็เดี๋ยวให้หลอจูบตูดแจ็คถ่ายมา
มาดิเดี๋ยวกูขับไปให้จูบที่บ้านด้วยไอสัตว์แล้วถ้าไม่จูบนะเย็ดแม่มีปัญหากูนักมาดิ
ไอ้แจ็คเอา
ไม่ถือว่าถือว่ามึงไม่ยอมกูขับรถไปหาจูบตัวเองที่บ้านดีกว่าถือว่า
มาดิมึงก็มาดิว่าไงพี่เกียร์
ไอ้แจ็คเอางี้มึงเห็นห้องพี่เปล่ามึงเอาตูดไปพาดระเบียงกูลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวถ่ายให้
อ่ะได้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 
ชวนอ้วกชิบหายอีเหี้ยชวนอ้วกชิบหายเลยสัตว์
ขี้นะขี้เลยดีกว่า
กูคิดว่ามันเป็นโมเดลวะไอ้ที่แบบไปยืนแล้วให้แบบถ่ายช้อนอ่ะถ่ายช้อนอ่ะไอ้เหี้ย
ครับผม
เท่นะเว้ย
ไม่ไม่ขอถ่ายตูดท่านี้ได้ปะนี่นี่นี่ตรงนี้ request ได้ไหม
ท่านไหนท่านท่านไหนฮะ
แป๊บนึง แป๊บนึงไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนี่นี่ท่านี้ แล้วก็หันหลังอ่ะ
แล้วมันอาจเห็น
แล้วต้องเหลียวหลังใช่ไหม
รูตูดได้เลยนะ มันอาจเห็นรูตูดได้เลยแล้วแล้ว
เนิร์หนูเราเล่นครับพี่ฉี
ไอ้แล้วมึงก็โรคจิตเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นอ่ะ
อยู่กับพวกพี่ที่ทุกวันไง
อ่าแล้วสรุปว่าไอ้ฮาคุโชอีโวมึงเคลียร์กันแล้วใช่ไหมไว้ที่ใครใครเอาเข้ามาให้ได้ตลอดเคลียร์ลงตัวใช่ไหมโอเคดีแล้ว
ผมอยู่ทุกวันครับพี่เกียร์เด้อพี่เกียร์ไม่มา
เพราะว่าผมเอาผมเอารีโวมาใช้ผมเบิกให้เพื่อนได้ตลอดแล้วก็เอารีออนมาเคลียร์แล้วครับ
โอเค
ตลอด
พี่เฉินตอนนี้เงินแก๊งอยู่ที่หลุยห้าแสนของ
โอเค แล้ว
อีกคันหนึ่งอยู่ที่แวนครับ
แล้ว
เลยไหม
แล้วขาดที่ใครอีกอะแล้ว
ค่ะเจ๊โชมาหล่อแล้วก็น้องพรน้องปูนี่
เออผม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 กำลังขายยาอยู่กับพี่เราแป๊บเดียวเดี๋ยว
ชมหลอแล้วก็ใครนะ
พี่มืดมืดด้วย
นี่ครับ
เฮ้ยเออแล้วก็เงินค่าปรับใครยังไม่ได้มาเคลียร์กับกูก่อนเร็วๆเดี๋ยวทีเดียวจะได้ใครยังไม่ได้อีกมีไหมเพราะว่าพี่จดไว้หมดแล้ว
ผมผมครับพี่เฉินเจ็ดแสนห้าพี่
ไม่เดี๋ยวถีบขาเลย
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่เอาค่าปรับถ้ามันต้องเคลียร์ก็เคลียร์เพื่อนมันจะได้คนละส่วนไป
เพื่อน
กูมีกูมีอยู่มีใช้อยู่ไม่ต้องห่วง
เออแล้วมีมีของใครอีกที่ที่ยังไม่ยังไม่ได้
เดี๋ยวคือเงินล้านหนึ่งมึงให้ไปมันก็จบไปเหมือนกัน
เออ
เหมือนจะไม่คิดนะแต่พูดย้ำหลายรอบนะไอสัตว์ไอ้เหี้ย
ถ้าบังได้คืนถ้าบังได้คืนได้คืน
พูด พูดย้ำหลายรอบจนกูเริ่มคิดแล้วเนี่ยว่าเออเหี้ยมันไม่มีจริงวะไอสัตว์ไม่เอาดีๆใครค่าปรับใครยังไม่ได้เคลียร์
กูมีกูมีกูมีไม่ต้องห่วงกูมีอยู่
กูไม่ได้ถามมึงไอ้เหี้ยพูดสามรอบแล้วไอสัตว์
ผมมีผมมีไม่ต้องห่วงผมมีอยู่
ก็ไม่ได้ถามมึงเหมือนกัน หมายถึงว่าใครล่ะที่แบบเออไม่มีเงินแล้วแบบอยากจะเคลียร์ค่าปรับก็เคลียร์ไปมันเป็นส่วนของค่าปรับไม่ว่ากัน ก็เบิกคืนไป
รอเบิกยังติดเยอะนี่
ไม่มันมีมีโทนี่เบิกไปแล้วโทนี่เคลียร์ไปแล้ว หลงยังไม่เคลียร์ เพราะว่าวันนั้นมันออกกันไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมแก๊งก็ได้ทีเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียว
ไม่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้พี่หลงก็ได้เอามาไว้ที่ผม
พี่บิลลี่
ไม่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 รู้ว่าโดนไปจับไปกี่ทีไงก็เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเคลียร์ทีเดียว
ซ่อมนี่เบิกได้หรือเปล่า
พี่หลงน่าจะโดน
เบิกเบิกได้ครับ แต่ว่าพี่อยากจะเก็บพี่อยากจะเก็บเงินคนละหมื่นอยู่
เพราะว่าคนที่เบิกแล้วมีมะลิโทนี่ปีเตอร์เกียร์โมจิสมิธแซมสิริพรบิลลี่แวนเปรมชมพูซีโร่มังกรหลอมืดซันแดง
ผมจ่ายแล้ว
ก็ไม่อันนี้คืนคืนค่าปรับแล้วคืนค่าปรับให้หมดแล้วครับคืนค่าปรับแล้วอันนี้รายชื่อคือคนที่คืนให้หมดแล้วแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้คืนก็อย่าอย่าลืมมาเอาด้วยเพราะว่ามันยังมีอีกไงมันมีมันมีคนที่อุ้มอีกแล้วแบบว่ายังไม่ได้คืนอ่ะ
แล้วคนนี้ใครวะเผือกเหรอ
ใช่ครับผมครับยังไม่ได้คืนจำไม่ได้ดิ
เอ้ยแต่ผมผมจำได้พี่เฉินบอกจะให้ตังค์คนในแก๊งคนละสองล้าน
อะไรวะเนี่ย
ไม่เอาที่ไหนให้เลยเขาว่าเอาที่ไหนให้ นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะที่สภาค่าเสื้อผ้ามั้ง
อ๋อ
โอ้ย
ดูไว้มีป่ะ
โอเวอร์แม่งเยอะจัดโอเวอร์กับล้าน
พี่เฉิน
M เก้าร้อยห้าสิบ K
ครับ
พี่เฉินพี่เฉิน
หมดแล้วครับเรื่องเงินจ่ายหมดแล้ว
ด้วย
อะไรนะ
ไอเนี่ยผมเอาไอ hood อะสลับไอ hood e-sport มาลงแทน hood เรานะ
ก็ได้เลยเอาเลยเอาเลยครับคุยกับเขาเลยครับ
เอ้ยฮัลโหลพี่
ถ้าต้องเสียเงินก็บอก
ขอหาโจไปเป็นเงินเดี๋ยวมา
ชอบ
ทำไมเราไม่สลับไอ้นี่วะสลับไอ้ไอ้เสื้อกั๊กอะไม่ค่อยเออเสื้อกั๊กเราไม่ค่อยได้ใส่นะเพื่อน
งั้นงั้นงั้นเอาเสื้อกั๊กออกเอา
เออเสื้อกั๊กออกดีกว่า
เออไปเลย
ก็ไอชุดไอชุดที่เข้ามาแล้วแต่เราไม่ได้ใช้อะขอ swap เลยมันมีชุด e-sport นี่ชุด e-sport ที่เขาทำมาใหม่อะมันเป็นของโปรลีกอะ
ไม่แล้วไหนป้ายไวนิวป้ายไวนิวเราอะได้แฮมอะป้ายแฮมไหนอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวค่อยไปไปบอกเขาเดี๋ยวให้เขาเขียนลงให้
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวทำให้อยู่แล้วไม่ยากหรอกแต่แค่ว่าจะให้ลงตรงไหนอะคุยเดี๋ยวคุยเขาอาจจะขอตรงกระดาษเขียวนี่เลย
หน้าหลาดเขียวเลยครับ
เออเนี่ย
เขียวแล้วไอพี่แดงเขียวคนเห็นน้อยพี่แดงเขียวคนเห็นน้อยไปไปแลนเหลืองพี่ไปยามแลนเหลืองนี่
เฮ้ยเอาตั้งไว้ตรงนี้ก็พอไอ้ใครอยาก
ไม่ไม่ไม่พี่เอาเอาไว้เอาใส่ทุกแลนเลย
เออ
ใส่ทุกแลนเลยใส่ทุกแลนเลย
กลัวคนไม่หมั่นไส้มั้งกูว่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขากูแชมป์มาทำไม
ก็ก็พูดถูกก็พูดถูก
มึงทำไมอะแจ็คมึงทำไม
แล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เมื่อเช้ายังหัวล้านอยู่เลยเหี้ยไม่เตรียมตัวไอ้สัตว์
โอ้โห
พวกพวกมึงด่ากันเลยพวกมึงด่า
ตีกันเลยตีกันเลยจริง
เอ้ยเดี๋ยวกูขอเอาไม้ไปเก็บก่อนเดี๋ยวเอาไม้กันที่สอนอด้วยเดี๋ยวลืมแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวมารถใครแรงๆไว้ยืมหน่อยดิ
แล้วกูโชว์
อีโวอีโวแรงปะเออยืมหน่อยจะไปเอาไม้สอนอใครไปเอาเปล่าไม้สอนอของที่ยังไม่เอาอ่ะ
ดูค่ะดูค่ะพี่
ไปเอาคืนด้วยนะเว้ยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวเขาลืม
ค่ะพี่
ผมไปถามก่อนว่าไอ้นี่ผมลืมแล้ววะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา บินแล้วเดี๋ยวเออบินเอากล่องแต่พี่กำลังคิดอยู่ว่ากล่องอะใจนึงอะเดี๋ยวเปิดพี่เปิดไหมแล้วเดี๋ยวถึงเวลาไอเอาเองเอาของทั้งหมดไปแล้วก็เดี๋ยวปูนนะพี่เอาไปขายสภาเดี๋ยวพี่ลองต่อรองเขาดูพี่ว่าอาจจะได้ราคาเพิ่มนิดหน่อย
ใช่เพราะว่ามันมีปูนที่ผมด้วยเจ็ดร้อยนึกออกปะผมจะเอาไปรวมของพี่เลย
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่งั้นเอางี้เออไม่พี่กะจะแบกแบกให้น้ำหนักมันทะลุไงเพราะถ้าแบกน้ำหนักทะลุเวลาไปเวลาไปขายเขาอ่ะเขาจะให้เยอะไงคือพี่
ขายมันก็มีปูนที่มันแบกอยู่นะ
ไม่ก็หมายถึงว่าเองเอาปูนที่เองอ่ะมันกิฟเท่าที่เท่าใส่ตัวพี่ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงเวลาพี่ก็จะแบกไปเลยว่าไง
ผมมีคำถาม
ว่าไป
จะพามา trade พี่กับพี่ที่ตู้
เอ้ยต้องไปเก็บไม้ก่อนนะต้องไปเก็บไม้ก่อนยังไม่เก็บเลย
อ๋อ
ไม้ในตัวพี่เออขอขอไปเก็บก่อนขอไปเก็บก่อน ซีดีไปเก็บไม้ก่อน
ไอ้นี่วะ
คืออะไรเหรอ
อะไรอะทำไมไม่ให้พี่ไม่ให้สภาไป trade ที่ตู้เพราะมันเยอะมากนะสี่พันนะสามสี่พันอะ
ก็หมายถึงว่าเรากดให้น้ำหนักมาทะลุแล้วถึงเวลาเราไปหาเขาที่ตู้ใน
เข้าใจ
เออในสภาเลยพี่จะเรียกราคาได้สูงขึ้นกว่าเดิมไง แบบเขาไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมาเหมือนเราเราเอาความสะดวกให้เขาอะ นั่นแหละพี่เลยคิดว่าพี่จะน่าจะเรียกได้ถึงประมาณพันสี่ได้อยู่ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองคุยดู เต็มเต็ม
มันไม่ใช่ทางกลับรถนะครับเนี่ย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรช่างมันช่างมันไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกบินไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
พี่ใจดีไปไหนวะ
ช่างมันเถอะ
ไม่พี่ฉีใจดีเกิน
เป็นคนใจดีไม่รวยนะเว้ยบอกให้
รถมันเป็นสนิมขนาดนั้นมึงยังเอามันอีก ปล่อยมันไปเถอะมันเป็นรถหรูว่าอย่างเฮียรถมันสนิมแดกขนาดนั้นมึงเอาอีกเหรอ ถ้าขับ จี ที บี กูจะกินตังค์ให้หายอยากเลยดูรถมันขับสนิมขึ้นขนาดนั้น
บัตรทยัก
อย่ามาทำหน้า
แม่ชนทีความเร็วตกเลยสัตว์
ไอ้กูอ้วน นี่ไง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 
รถไต่ทางไต่ทาง
โอ้ยเนี่ยว่านี่เรามีเงินที่กำลังจะเข้าอีกเยอะอยู่เนี่ย
ถูกครับพี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็เดี๋ยววันนี้เป็นไปได้พี่ว่าเคลียร์เสร็จใจหนึ่งพี่อยากให้เริ่มเริ่มทยอยขึ้นอาวุธเลยนะก็ดี เหมือนกับเคลียร์ให้เรียบร้อยอะว่าเฮ้ยโอเคเราจะขึ้นให้ใครก่อนคนไหนต้องขึ้นอะไร tier สอง
แนะนำพี่อย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้ไม่ใช่ว่านี่นู่นนี่นั่นนะแต่ว่าผมอยาก ขึ้นอาวุธให้คนคือพี่อยากขึ้นมีดพี่ไปก่อนใช่ไหม
อ่าครับ
แต่พี่จะให้อ่ะผมอยากให้พี่ให้คนทำงานก่อนครับ
อืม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 
เพราะว่าคนที่ไม่ทำเขาจะได้ active ตัวเองด้วย ว่าตรงๆเพราะว่าผมมาขึ้นให้บังกับสกอตไปแล้ว
อ่า
ผมผมออกให้เองอ่ะสี่ร้อยแล้วก็
งั้นเท่ากับงั้นเท่ากับมีใครอีกอ่ะที่ที่ต้องขึ้นถ้าไอ้ตีฟไอ้ตีฟอะไรหายนะอ๋อไอ้ตีฟมันแค่มาเชนี่หว่า
ใช่ตีฟบอกไม่เอาผม
ไม่ไม่ปล่อยไปปล่อยไปเออถ้าเป็นมาเชพี่ว่าปล่อยไปก่อนเพราะใจหนึ่งพี่อยากให้ขึ้นเป็นไม้พูไง
อืมเพราะไอ้ซันแดงอาจจะขึ้นไม้พู
อืมอืมอืม
ผมก็เลยว่าจะขึ้นให้ซันแดงก่อน
ไงไม้พูเฉิน
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยเปรมไป
เหี้ยไวว่ะ
ไอ้เปรมไปกู้ตังค์พี่เซล่ามา
โถ่ไอ้สัตว์กูว่าไวจังวะ
เอ้าไม่เป็นหนี้ก็ไม่มี passion ดิ
สุดยอด
สายนี้อยู่แล้ว
ไม่เป้าหมายเหรอ
เออ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.